สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลาเที่ยงคืนครึ่งฟิออเรนติน่าจะพบกับอูดิเนเซ่ และเวลาตีสองสี่สิบห้าอินเตอร์มิลานจะพบโคโม โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบห้า เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าวิตาเลียกิมาไลจะพบนาซิอองนา เบนฟิก้าจะพบเอสโตริน และเวลาตีสามสี่สิบห้าเอสเตล่าจะพบกับลีโออาร์ โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลาเที่ยงคืนฮาเตสปอร์จะพบอาดานาเดมิสปอร์และอิสตันบูลบาซาเซเฮียจะพบคาซิมปาซา และโปรแกรมฟุตบอลลีกวันอังกฤษในคืนนี้ก็ลงสนามกันอยู่หนึ่งคู่นะครับ ซึ่งก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เวลาตีสามคอรี่เทาจะพบกับเบอร์มิงแฮมนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ